ปัญญาค่ะ
เงินรายได้จากการทำงานช่วงปิดภาคเรียนฤดูร้อนของนักเรียนนับร้อยคนมีความหมายมากเป็นพิเศษ เพราะเงินก้อนนี้จะช่วยลดภาระผู้ปกครองได้ในช่วงเปิดภาคเรียนที่กำลังจะถึงนี้ หลายปีมาแล้วที่องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติรับนักเรียนทำงานช่วงปิดเทอม อัญรัตน์มั่งสาครก็เป็นหนึ่งในนักเรียนที่เลือกมาที่นี่ เธอตั้งใจนำเงินที่ได้ไปให้ยายที่เลี้ยงดูเธอแทนพ่อแม่ที่แยกทางกัน เพราะยายคือคนที่ให้ความรักและความสุขจนเธอไม่รู้สึกว่าขาดแคลนอะไร
ลงชื่อให้พี่อะครับ
ใช่เราเข้าใจว่าคือเขาเข้ากันไม่ได้ อะไรอย่างนี้ แต่เราอยู่กับยายแล้วก็มีความสุขดี แล้วก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะตรงนั้นนะคะเวลามันผ่านมาแล้ว2-3 ปีแล้วก็ทำใจได้แล้วค่ะว่าอยู่กับยายแล้วก็ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ลำบากอะไร อยากเรียนสถาปัตย์ ใช่ แต่ถ้าเกิดว่าทำงานได้มีเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเลี้ยงยายเลี้ยงตา เพราะว่าตากับยายเคยส่งเสียเราเลี้ยงดูเราตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเรามีหน้าที่เรียนอะค่ะ เราไม่มีแบบไงอะปัญหาที่จะไปคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ว่าพ่อแม่เลิกทางกัน เราต้องแบบมีปัญหาค่ะเพราะว่า เรามีหน้าที่เรียนค่ะก็จะเรียนเรียนเรียนอย่างเดียวพ่อแม่ก็บอกว่าไม่ต้องไปคิดมากหนูก็บอกว่าหนูก็ไม่ได้คิดมากอะไรอะค่ะ ใช่เพราะว่าหนูก็จะเรียนเรียนอย่างเดียว จะเป็นเด็กหรือจะโต เราก็ควรจะทำงานเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะ ถึงจะไม่ลำบากหรือลำบากเงี้ยค่ะ ใช่ เราควรจะหาประสบการณ์ใส่ตัวเอาไว้ เพื่อ วันข้างหน้า เรา
จะไปทำอะไรก็ได้
ใช่ ทำงาน ได้ประสบการณ์ได้ความรู้ ทำให้เรามั่นใจมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ตากับยายทำนาค่ะ
อายุ65
ใช่ค่ะ ออกไปทำนา ทุกวันแต่เขาก็เดินไม่ค่อยไหวนะคะแต่เขาก็ออกไปทำนา พ่อกับแม่ก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าก็ส่งเงินเดือนมาให้ยายบ้าง มาให้แพ็คใช้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นิสารัตน์ยอมรับว่าเธอเป็นลูกคนเดียวที่พ่อตามใจ เพราะต้องการชดเชยความรักแทนแม่ที่แยกทางกันไป แต่เมื่อได้มาทำงานจริงในวัย 17 ปีทำให้เธอต้องปรับตัวอดทนกับปัญหา และรู้ว่าการได้เงินมาแต่ละบาทไม่ง่ายเลย
อย่างเงี้ยค่ะ พ่อกับแม่แยกกันอยู่แต่หนูจะอยู่กับพ่อค่ะแล้วก็ย่าบางครั้งเคยคิดนะคะว่าทำไมถึงไม่อยู่ด้วยกันแบบเห็นคนอื่นเขาแบบมีแม่มีพ่อแม่ไปไหนด้วยกันแต่เราแบบว่าไม่มีไปแค่พ่ออย่างเดียวแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ชินแล้วค่ะคือพ่อก็คือตอนนี้เป็นได้ทั้งพ่อแล้วก็แม่หนูว่าคิดว่ามีพ่ออยู่แบบคอยให้กำลังใจหนูอยู่ค่ะ อยู่ข้างๆแบบเวลาเป็นอะไรอย่างนี้ก็คือจะคอยถามถ่ายเราตลอด ใช่คอยดูแลเราทุกอย่างค่ะก็เลยไม่รู้สึกว่าจะท้อแท้หรือจะยังไงคือรู้สึกแข็งแรงเข้มแข็งตลอดแต่จะบอกว่า ถ้าเรามาทำงานอย่างนี้ก็คือจะได้ฝึกความอดทนของเราค่ะแล้วก็จะช่วย เพิ่มประสบการณ์ในการทำงานเพื่ออนาคตข้างหน้าเราต้องทำงานที่อาจจะหนักกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขณะที่สัญญาประดิษฐ์อยู่ในครอบครัวที่พร้อมหน้าแต่เขาก็เห็นว่าน่าจะใช้ช่วงเวลาปิดภาคเรียนทำอะไรที่เป็นประโยชน์มากกว่าอยู่บ้านเฉยๆหรือเล่นเกมคอมพิวเตอร์
ก็อยากจะบอกว่า ถ้าไม่ได้ทำอะไรอะครับก็ให้มาทำงานที่นี่เพราะว่าทำงานที่นี่ทำให้ส่งเสริมได้ความรู้อะครับเหมือนเรามาเรียน พิเศษเพิ่มเติมอะครับเพราะว่าเรียนที่มาทำงานที่นี่ก็เหมือนกับได้ความรู้เพิ่มอะครับก็อยากให้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับดีกว่าไปเล่นอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยครับเล่นในทางที่ผิดอะครับเหมือนเอาไปแบ่งเบาภาระผู้ปกครองครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนกับเราอยากเอาไปซื้ออะไรที่เราตั้งไว้อะครับเช่นหนังสือคู่มือการอ่านสอบอะครับอะไรประมาณนี้
พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ที่เคยเป็นเพียงหนึ่งในแหล่งเรียนรู้ที่ครูต้องพามาชมได้กลายเป็นแหล่งทำงานของเยาวชนวัย 17-18 ปีซึ่งมีพลังมากพอที่จะสร้างสรรค์กิจกรรมที่พวกเขาอาจไม่เคยได้รับจากห้องเรียนและเป็นความรู้ที่เกิดจากการฝึกทำด้วยตัวเองที่จะติดตัวมากกว่าความรู้ที่เกิดจากการท่องจำ
หอจดหมายเหตุแห่งชาติเฉลิมพระ